อ้าวสบายดีบ่สุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องพัดไซคือเก่า ซื้อพี่สั่งกันนะ ของกินสุกก็มีตลาดแลง เดี๋ยวมาเลาะแถวเสื้อผ้า อย่าลืมห้องเด้อวันไปค่ะ เสื้องามมีแต่โตงามๆนี่บ่พอดีบักทิวค่ะบ่พอดีแล้วนี่ <laughs> อ้าว <laughs> สวินินเนาะ งามลีสเต็กน้อยผู้ชาย ตลาดแรง มื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปห้านของกินอีก แม่น้องพัดไซก็เว้าบ่เป็นเด้อ เว้ายังบ่เก่งยังอยากอายๆอยู่ กล้องก็ยังเว้าบ่ได้ ยังออกกล้องบ่ได้ ขายดีเนาะเอื้อยเนาะ <laughs>
ปสองปสามเขาสอนมันเขายัง ปากเปียกว่ามันเขียนได้
ขายสั่งกันนะคือในคันบักเบงค่ะ
เออ อะไรไม่นาน
คู่เขาได้ตัวนี้ฮะ
อันไหน
ตัวนี้ฮะ ซื้อคันบักเบงไปบูชามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลเลยศีลใหญ่ ศีลดับ ผู้น้อยได้มีบ่ มีแต่ผู้ใหญ่
อันนี้ดิ
ซื้อคู่ใหญ่กับคู่น้อย คู่น้อยก็เอา สองคู่อะ เป็นเท่าไรบัดนี้ เป็นซาวเท่าไร
อันไหน บ่ฮอดอันนั้นดอกเอาแต่สิบพัน
เป็นซาวเนาะ แม่นบ่ ฮะ
ไปเอาแต่สิบ
บ่แล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่นำเฮาเอา เป็นซาว อืม เอา
เอาไปสิบให้ไปไหน
อ้าว อันนี้นำสองคู่ อันนี้นำนี่เด้พอดี เฮ้ย ไม่เฒ่านี่เนาะ <laughs> ลงเลย <laughs> ใจขอบใจไปก่อน
มาบัดมาจ่ายเงินบัดกูก็พูดตัวอยู่นะ
โอ้งามบัดนี้เฮาสิกินพันปลาเลยมื้อนี้ แม่นยังวะ กินพันปลาเลยมื้อหน้าก่อนมื้อนี้งามเนาะ หมูปิ้นเป็นโตก็มี เป็นตอนก็มี หนังก็งามบัดนี้เนาะ คือสิบ่ห้องซื้อมื้อนี้นะบ่มีแนวซื้อ
ซื้อนี่แม่ซื้อก็ซื้อนะฮะ
ซื้อไปซัง
เอาก็ซื้อน้ำมันนี่แล้ว
กล้วย พุ่งเขาได้บ่อยากบ่
มันบ่ได้ตำบ่ได้ติมผักผักเวียกสองสามมื้อเลย
เอาหน่วยละหาพันกันสิให้
บ่มันบ่หวาน
โอ้ยลองมึงดูแต่บ่หวาน
หุงดิบมันเนี่ย
มึงรีบหน่วยหาพันไงเอานะไม่จะขายให้
มันดิบบ่หรือมันเหิม
เพิ่ม
หรือมันเหี่ยว
เพิ่ม
ฮะ
เพิ่ม
เหิมและแฮงบ่อยากได้คุณนาย
บ่นี่ดิบ
นานพันหมู่เหี่ยวเริ่ม
บ่ดิบบ่ดิ
ไม่ค่ะนี่นะ
นี่ปิดไปนี่เนาะ
มันจักมื้อเลยสิบมื้อ
เอาแล้วไหม โอ้ปิดมื้อนี้ มื้อนี้
เอาพี่สังเลย มื้อหน้าก็ให้มื้อนี้เฮากินพันปลาก่อนเด้อ <laughs> ซื้อปลาไว้เด้โลหนึ่งเลย จักปลาอย่างนั้น
นี่คนนับครบร้อยแล้วบ่ขี้ข้านยังนับต่อไอ้ก็ว่า เจ้านับเอาทำไม
ซื้อพี่สังอันนะซื้อจิโล ปลาคือตุ้ยแท้น่ะจักโตนะฮะ จิโลฮะ
ตัวห้าร้อย
โตห้าร้อย
ได้ ดูมาสิกบเด้อ
เออแต่อยากเนาะ
ไหนได้ปลาดุก
โตห้าร้อยเท่าไรนะ ร้อยโต
เราไปเบิ้งของผม
ร้อยโต
ซื้อกบเด้อปลาเด้
ตุ้ยคักเอหลี
อ กบปลาเด้อ ลืมแล้วก็เอ๊ะ
ฝนตกแล้วผัดมาผัด ยังอยู่ยังอยู่บ่ได้เปิดห้านสองสามมื้อนี่แล้ว ก็เลยมันบ่ได้เบิดปลาแดกค่ะ <laughs> พักผ่อนพักผ่อน มีแต่จิหล่อเนาะ
จิรอซื้อซอย
ซื้อเลยเด้ตัวห้าร้อย กินจิหล่อเลยเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า
ปลากบก็งามเลยจะปิ้งตำเด้เนาะเฮ้ย ปิ้งกบตำเด้ แลนก็มีห้าสิบพัน ต่อก็ห้าสิบ ถามเงินซื้อนี่แหละมื้อหน้าสิกินซอย <laughs> ให้ข้าใจดีเนาะ อ่าหังโต โอ้นายกฐินก็หลายอีหลี
ก็สองมือเลยสองแสน
เออ
ซื้อปลาแน่บ่มีปลาบ่
มื้อนี้ก็โต๊ะสองมื้อวาน
บ่ซื้อปลา
เออวานนี้ก็ไม่จดเด้เขาลง
<laughs> อย่าว่ามีปลา
ฉันจดแล้วก็จักเรียกว่านี่ กูหาแน่เติมบัตรให้กูแน่ละเขา
เฮาเติมบ่เป็นตั้งอันนะหั่น เฮาเติมเน็ตบ่เป็น <laughs> กล้วยงามๆ ปลาปิ้งบ่มีมื้อนี้เนาะบัดมื้ออยากได้
มันเบิดแล้วตะเวน
เบิดเลย ขายเป็นโลเท่าใด ฮะ
โล
คะแนนขายคะแนนขาย เอี่ยนก็มีเนาะ ปลาดุก มาบ่ทันมื้อนี้ มาค่ำโพด
ซื้อแม่มาหุง
ซื้อแล้ว
บอกเขาทั้งลูกเขาก็ให้
ปลาแดกตำก็งามๆ ปลาก็มีแต่ใหญ่ๆ ซื้อไปสั่ง
ซื้อจ้างแม่ซื้อแป้งละผัก
คือซื้อหลายแท้
อ้าชาวพันกี
เออคือหลายแท้ อืม บ่เฮามีเลย ซื้อหมากไม้ไปบูชา
เค้ก
ตัวใดสิแซ่บฮะ
แซ่บทุกอันด้วยมาใหม่
แซ่บเบิด
จ้า
เหลือแต่บ่แซ่บ
เหลือแต่ตัวแซ่บตัวบ่แซ่บ
อ้าว <laughs> เดี๋ยวคงว่าแซ่บเบิดว่ะ
หกยังสี่
อันเท่าใดล่ะ
สิบห้าพันกีบ กำไรในหน่อย
หมากไม้
เรียกได้
หมากไม้เท่าใดโลเท่าใดนะ
ไม่มีสามสิบห้ากับห้าสิบ
หมากเกี้ยงโตสีหมากแอปเปิ้ลสีแดงน่ะแซ่บบ่
ห้าสิบพัน
ตัวแซ่บ
แซ่บก็อย่าว่าแบบ
ฮะ
ว่ากำลังให้กำลังใจน้องเนี่ยมันแซ่บ
จักสิเอาพี่สังเนาะ เอาตัวใดมาให้ลูกก็บ่
เค้กนี่เด้
เค้กซะบ่นะปัญหาก็กิน
ชิป เดี๋ยวสิเอาอย่างมีกะลาฮะก็มีมา
แซ่บอยู่บ่คุณน้อง
แซ่บเลยจะน้องเอามาแต่ไทยบางอย่าง
สบายดี
สบายดี <laughs> ใส่แม่จะไปใส่เลย บ่มามื้อนี้โอ้ยสบายอีหลีเนาะ โอ้ยสิซื้อหยังเด้บ่มีแนวซื้อ ลืมซื้อหอมป้อม แม่น้องผัดไส้กะมาซื้อ แนวพันธุ์ปลาผัดลืมซื้อผักหอมป้อมเดี๋ยวไปซื้อหอมป้อมก่อน เด้ผักงามๆ มาซื้อผักหอมป้อมนำแม่ค้าก็ มัดเท่าไรหอมป้อมฮะ
สิบพัน
เออเอามัดหนึ่ง ก็พอแหละเอาไปพัน ติดต่อก็มีปลาก็มีฮะ
เอาเป็นหมักบ่หรือเอาเป็นตอง
มันคือเรื่องแท้นะ
มักไว้เลยค่ะ
มัดเท่าไรนะ
สิบพันเจ๊ตัวเป็นตองนะไม่มักบ่
เออเอาเป็นตองมึงดูซะ หรือว่าใด เออเอาตัวนั้นก็ได้แหละพอมันมีพันปลากับเล็กน้อยเขาบ่กินดอก
ไม่เอ็ดเปลือมือ
เฮ็ดพันปลา กิน
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวสิพาไปซื้อในกระถิน ในกระถินเท่าไหร่ฮะ อันหนึ่งเท่าไหร่ คือมาหลายตายแท้ ก็ได้ว่าหา อ้าวคลิปนี้แม่น้องพัดไซก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ